สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. วันนี้ป้าอ้อยและคุณลุงอยู่ในป่าค่ะ ป่านี้เป็นป่าที่อยู่บนภูเขาที่ชื่อว่าครินต์ซึ่งอยู่บนยอดเขา บนยอดเขามีทะเลสาบ ทะเลสาบที่นี่กว้างและสวยงามมาก เราตั้งใจนี่ถังขยะค่ะ ถังขยะมีฝาปิดแน่นหนา เพราะป้องกันไม่ให้หมีมาลื้อกินอาหาร ป่าที่นี่มีหมีชุกชุมทีเดียวค่ะ เวลาเรามาเที่ยวเราก็ต้องรู้จักรักษาตัวเองว่าเราอยู่อย่างไรจะให้ปลอดภัย โดยทั่วๆไปแล้วเมื่อหมีเห็นคนหรือมีเสียง หมีก็จะหนีไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องระมัดระวัง หลังจากที่เรากางเต็นท์และทำที่ครอบรถเรียบร้อยแล้ว รถแวนค่ะ รถแวนที่คุณลุงทำเอง หลังจากที่เราเลิกทำงานแล้ว เราก็เอารถแวนมาดัดแปลงเป็นรถที่เราจะไปเที่ยวกัน นี่คือผลไม้ป่าค่ะ ไม่รู้ต้นอะไรแต่เหมือนฮักเบอรี่ทำที่นอนจัดเต็นท์เรียบร้อยก็ออกมาเดินกันค่ะ เพราะว่ายังไม่มืดเลย ก็กะว่าเราจะเดินรอบๆเพื่อสังเกตดูสถานที่ ไม่มีคนเลยนะคะ ที่นี่เงียบสงบ และที่สำคัญปลอดภัยมากค่ะ เพราะแอเรียแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานรัฐบาล และมี ranger ranger ก็คือตำรวจที่ดูแลในส่วนของที่เป็นป่าเขาลำเนาไพรนั่นนะคะบางครั้งเขาก็อาจจะขับรถเข้ามาสำรวจตรวจตาดู แต่โดยทั่วๆไปแล้ว เรื่องของภัยอันตรายไม่มีแน่นอนค่ะ คลิปเมื่อวานป้าอ้อยก็ลงเรื่องของคนหายมาให้ดูด้วย เป็นคนที่เข้ามาที่นี่แหละ แล้วก็หายสาบสูญไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่นี่มีบ่อยสำหรับเรื่องของคนหายก็ไม่รู้เหมือนกันด้วยเหตุผลกลใดปัญหาส่วนตัวปัญหาอะไร แต่เรื่องของความปลอดภัยของคนทั่วๆไปแล้วมันมีเยอะมากกว่า คนหายที่นี่เขาก็จะติดป้ายว่า missing person หรือ disappearance เราโชคดีค่ะ มาคราวนี้ได้เห็นใบไม้สีสวยๆ เพราะว่าใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่เต็มที่ เพราะยังมีใบไม้อีกหลายชนิดที่กำลังทยอยเปลี่ยน เราตกลงตรงใจกันว่าลองเดินเลาะเข้าไปในป่าดูสิ ดูจากด้านนอกแล้ว เหมือนกับว่าป่านี้ค่อนข้างทึบเข้ามาไม่ได้ แต่พอเราเข้ามาในป่าดูสิ มันเป็นแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีที่โล่งบางส่วน ที่ใช้สำหรับเข้ามาเดินได้ แต่เขาไม่ให้เข้ามาแคมป์ในนี้นะ เพราะว่าในนี้เป็นส่วนของป่า มีเห็ดด้วย ไม่รู้เห็ดอะไร มันขึ้นกันอยู่บนต้นไม้เยอะพอสมควร เราสองคนก็เลยทยอยเดินเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อเดินเข้าไปได้สักพักหนึ่งเราเห็นร่องรอยที่เหมือนกับเป็นรอยทางเดิน ไม่แน่ใจว่าจะเป็น คนที่เขาเข้ามาล่าสัตว์ หรือว่าเป็นทางเดินของกวางป่ากันแน่ มันเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วล่ะค่ะ ใบไม้บางส่วนก็ร่วงกันลงมาทับถม แต่หลายๆส่วนกำลังสร้างสีสันให้กับป่า มองไปรอบๆ ก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุข และก็ไม่ได้รู้สึกว่าป่ามันน่ากลัวเลย และที่สำคัญมากับคุณลุงค่ะ ต้องไม่กลัวค่ะ เราก็เลยพากันเดินสำรวจไปเรื่อยๆ เข้ามาด้านในหน่อยป่าก็ค่อนข้างที่จะทึบต้นไม้ใหญ่ และก็ไม่มีร่องรอยทางเดิน เราก็เลยเตรียมตัวหันหลังกลับเพื่อออกจากป่าไป ดูสิบางช่วงก็มีใบไม้ร่วงผ่านลงมาพลอยๆ สวยงามทีเดียว แล้วกลับลงมาที่เต็นท์ของเราแล้วค่ะ เวลาที่มาเที่ยวที่นี่เราไม่ต้องเกรงว่าจะมีคนเข้ามา ลักขโมยข้าวของของเราไป เพราะที่นี่บอกเลยว่าคนที่นี่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเขาจะไม่หยิบฉวยของคนอื่นไปเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราทิ้งเต็นท์กับรถเพื่อเข้าป่า เราก็สบายใจได้ว่าทุกอย่างจะอยู่เรียบร้อย วันนี้แมลงเยอะนิดนึงน่ะใบไม้ร่วง ดูใบไม้สิ มองไปไกลๆเห็นทะเลสาบอยู่ตรงนู้น อีกสักสองสัปดาห์เถอะ มันคงจะสวยงามยิ่งกว่านี้ ไม่แน่นะ เราอาจจะมาอีกก็ได้ โพลเพลโพลเพลละ ก็เลยพากันจุดไฟ แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกันที่กองไฟ ก่อนที่จะเข้านอน วันนี้ต้องขอตัวเข้านอนก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้เรามาชมกันใหม่ ว่าป้าอ้อยจะพาไปที่ไหน มันจะสวยงามแค่ไหน สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ โชคดีมีชัยดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและครอบครัวนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ Good night.